สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวแจ๋มมาหาเก็บผักบุ้งค่ะ หาหอยพร้อมนะคะ ได้หมาน ได้หมานอยู่นะคะพี่น้อง ออนซอนผักบุ้งจ้า ผักบุ้งผัด ผักบุ้งไฟแดง หลายคัก หลายคักค่ะพี่น้อง มาเด้อนะคะ มาเอาผักบุ้งไป นี่นะคะ ดอกผักขะจองก็หลาย หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาจ้า นี่แต่แนวแซ่บๆนะคะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ได้หอยแน่ ได้ผักบุ้งแน่ ผักขะจองแน่นะคะ เอาไปไว้ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ไปลวกกินกับแจ่วก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีหอย <laughs> หอยขม หมกหอยจูบบ้านเฮานี่ล่ะนะคะ พี่น้อง โตใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่งตัวบ่สุภาพปานใด เพราะว่าสาวแจ๋มลงน้ำนะคะพี่น้อง ก็เลยได้ใส่ตั้งแต่กางเกงแบบนี้นะคะ ขออนุญาตกันแล้วกันนะคะ นี่นะคะ นี่พี่น้องเบิ่งในเปียงยอดผักบุ้งนะ งามคักนะคะ นี่นะคะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อนะคะ อยู่ที่นาสาวแจ๋มนี่ล่ะนะคะ ไร่สาวแจ๋มนี่ล่ะนะคะ นี่ผักกันจองนะคะ เอาไปลวกนะพี่น้องเด้อ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บจ้า <laughs> นี่นะคะ ฝากพี่น้องแน่ก็แล้วกัน อุ้ย มีฮอดตัวหนอนค่ะพี่น้อง มึงเนี่ยอยู่ผักบุ้งก็ได้ เออ ยังเป็นคนย้าน เอ้ย เอ้ย มีฮอดตัวหนอนนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ผักบุ้งนะคะ พี่น้องอยากลวกอยากผัดนะคะ พี่น้อง มีเมนูหลายอย่างอยู่พี่น้อง ก็สำหรับผักบุ้งนะคะ ไปลวกใส่มาม่าก็แซ่บนะคะ ฝากพี่น้องติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์สาวแจ๋มแน่ก็แล้วกันเด้อนะคะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเอาผักบุ้งนะคะ ไปเก็บก่อน แล้วก็สิไปบักหอยนะคะ เดี๋ยวสิไปลงหาสายบัวต่อก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ สายบัวน้อยกำลังขึ้นนะคะ สายบัวแดงนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย